สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ มีน้องๆนะครับ น้องๆเพื่อนๆนะครับ ในช่อง YouTube เพิ่นทักมาว่า สอนวิธีเฮ็ดหลักอกให้แน่นะครับ เดี๋ยวสิบอกรายละเอียดนะครับ ในคลิปนี้สำหรับใส่หลักอกบั้งไฟตะไล ตัวนี้เป็นขนาดนิ้ว 2 นะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ ให้พี่น้องหาหยังที่ยาวๆ ไม้บรรทัดก็ได้นะครับ ยาวๆ เอามาแตะไว้ หลักอาหารนะครับ หารสองฝั่ง สองฝั่งนี่ ให้มันสองฝั่งนี่นะครับ ให้มันห่างจากกงส่ำกันนะครับ พี่น้องก็มามาร์กหม่องใดติดอยู่กลางที่สุดนะครับ นี่ เขาได้แล้วปุ๊บ เขาก็ฉีดปั๊บนะ บัดทีนี้มาเหลี่ยมทั้งพี้อีกนะครับ เฮ็ดคือกัน เพื่อหาจุดศูนย์กลางนะครับ ตัวนี้ข้อสำคัญมากๆเลยสำหรับเฮ็ดตะไลนะครับ มือใหม่มือเก่า มือเก่าเพิ่นอาจจะฮู้ดีนะครับ ตัวนี้สิ่งที่สำคัญเลยที่ตอนมันสิเป็นมีปัญหากับเอาฮูนะครับ บัดนี้เขาก็มาเล็งเบิ่งกลางบ่ นี่นะครับ เขาก็มาเล็งเบิ่ง กินทางไหนบ่นะครับ เขาก็ฉีดปุ๊บ ฉีดมานี่ปุ๊บ แม่นบ่ เอา มันก็สิ อ่ะ กลางแล้วดีว่าซั่น กลางแล้วว่าซั่นนี่ เฮามาหารนะครับ บั้งไฟเฮายาวส่ำใดก็ซ่าง เฮาคือหารครึ่งนะครับ 32.2 เฮาก็มาเอา 16.1 นะครับ 16.1 อยู่ซื่อนี้ นี่คือเคิ่งบั้งไฟนะครับ เคิ่งทางนี้ เคิ่งทางนี้ หรือไผสิเอาก้านมะพร้าวได้ครับ ตัดเสมอแล้วก็พับเคิ่งแล้วก็ขีดก็ได้คือกัน อันนี้คือบอกรายละเอียดนะครับ บาดทีนี้เฮาได้จุดศูนย์กลางแล้ว มันก็สิตัวนี้หม่องจอหลักอก บั้งไฟขนาดท่อนิ้ว 2 นะครับ ผมสิใส่ฮูขยับออกจากกลางนี้นะครับ เพื่อสิหม่องมาเอาฮูนี่ 2 เส้นนะครับ ผมเฮ็ดหมุนขวา หมุนขวาก็จะอยู่ทางพี้นะครับ ถ้าผู้ใดหมุนซ้ายก็มาอยู่ทางพี้นะครับ พี่น้องต้องเบิ่งตัวนี้ดีๆ นี่เขาก็มาร์กไว้ซะก่อน <coughs> เรื่องบอกไปนะครับ ผมสิเหลาไม้แบบจังซี่นะครับ เอาไม้แก่นะครับ ห้ามเอาไม้อ่อน ไม้อ่อนบ่ดีนะครับ ไม้อ่อนมันสิอัว อัวแล้วก็เวลาตอกหลักอกลงนี่ มันสิแวบเข้าไป มันสิแวะเข้าไปเฮ็ดให้มันบ่แน่นนะครับ เฮาต้องเอาไม้แน่น ไม้แก่น ไม้แก่ ไม้กลางไปหาแก่นะครับ ความยาวผมสิใช้อยู่ 5 เซนครึ่งนะครับ สั้นก็บ่ดี ยาวก็บ่ดี ตามที่เคยใช้มามีแต่ 5 เซน บ่เกิน 6 เซนนะครับ ความบ้วนของหลักอกนี่ใหญ่กว่าตะปู 4 จักหน่อยครับ เฮาก็มาเจาะรูหม่องซื่อหลักอกนะครับ พยายามให้มันอยู่กลางๆนะครับ เฮาก็เอามือหมุนซะก่อน คันเฮาบ่แน่ใจ พยายามเอามือหมุนซะก่อนนะครับ ให้มันลงซะก่อน ว่ากลางแล้วเด้ว่าซั่น การเอาหลักอกนี่ครับ ข้อสำคัญมากที่สุดนะครับ เฮาต้องเฮ็ดหลักอกให้มันซื่อมันกลาง ประเทศนี้เฮาก็เอากาวฮ้อน เอากาวฮ้อนติดนะ แต่ว่าระวังเด้อ เฮาหยอดกาวฮ้อนเต็มเบ้าแล้ว บัดเทื่อนี้เฮาไปตอกลงแฮง มันสิฟงใส่ตานะครับ ค่อยๆ หยอดให้เต็มเบ้าเลย เจาะก็เจาะให้มันสิเลิกๆ แหน่จักหน่อย กาวมันจั่งสิได้ติดหลาย นี่ เทื่อนี้เฮาก็มาเล็งนี่นะครับ เล็งศูนย์กลาง แล้วก็มาจั่งซี้นะครับ หลังกงนี่ให้มันราบนะครับ บ่ได้เฮาก็งัดมา แต่ว่าเฮ็ดค่อยๆเด้อพี่น้อง เดี๋ยวกาวมันสิแตกนะครับ แตกแล้วเดี๋ยวมันสิบ่ติด นี่นะครับ คือเรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือวิธีใส่หลักอกนะครับ เสร็จสิ้นนะครับ ส่ำนี้นะครับ เสร็จสิ้น แต่ว่าต้องพยายามหยอดกาวฮ้อนนะครับ ใส่กาวฮ้อนอย่างเดียว ให้มันอยู่มันแน่นนะครับ เจาะกันมัน เขามีแนวฮอง เจาะกันมันเห็นท่อตัวนี้นะครับ เห็นว่าไปฮอดท่อตัวนี้ก็พอนะครับ นี่แหละครับ วิธีการใส่หลักอกบั้งไฟตะไล แม่นขนาดใดก็คือเฮ็ดคือกันครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าผมสิตัดเป็นวิธีเอาฮูนะครับ พี่น้องไปกดติดตามเพจหนองแฝกอินดี้ แล้วก็ช่องยูทูบหนองแฝกอินดี้นะครับ ได้เลยครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ